เปิดโฉมหน้าสามีแป้งอรจิราครั้งแรก ดีกรี CEO พันล้าน เรียกว่าปิดเป็นความลับไม่ยอมบอกใครมานานสำหรับสาวแป้งอรจิรา ที่แม้จะมีลูกแล้วก็ยังไม่ยอมเปิดหน้าสามีสักที และเมื่อไม่นานมานี้ที่ช่อง YouTube แป้งอรจิราของสาวแป้ง ก็ได้แอบสปอยว่าจะเปิดหน้าหนุ่มผู้โชคดีคนนี้ให้เห็นกันชัดๆเมื่อไหร่ โดยพ่อหมีบอกว่าก่อน สิบแปด ตุลาคมนี้แน่นอน โดยสาวแป้งได้เผยในช่องว่าใกล้มากๆแล้วค่ะทุกคน อย่างที่บอกว่ามาถึงจุดนี้แล้ว อาศัยจังหวะที่เหมาะสม มันปิดไม่ได้หรอก เพราะยังคงใช้ชีวิตอยู่ทั่วไป เพียงแต่ขอแบบว่าเอาเป็นช่วงไหนที่เหมาะสมเราจะเปิด ไม่ได้ตั้งใจจะปิดหรือว่าใดๆ ล่าสุดวันที่ สิบแปด ตุลาคม แป้งอรจิราพร้อมด้วยสามี นายไลโอเนล ลี ได้เปิดตัวกับสื่อมวลชนครั้งแรก พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน การสร้างบ้านหรูย่านพัฒนาการ ทั้งนี้มีการเปิดเผยข้อมูลว่า นายไลโอเนล ลี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท อาลียาคอร์ป จำกัด ก่อตั้งเมื่อสองปีที่แล้ว โดยนางสาวอรจิราแหลมวิไล ร่วมเป็นผู้ก่อตั้งและร่วมออกแบบโครงการ